ผมก็บอกอาจารย์ปานเทพอย่างนี้เมื่อเช้านี้บอกปานเทพ คุณไม่ต้องกังวลอะไรนะ คุณเดินหน้าไปให้สุดซอย ผมจะคอยอยู่ข้างหลังคุณเอง หนึ่งผมจะให้กำลังใจคุณ สองผมจะปกป้องภัยต่างๆที่จะมาหาตัวคุณ สามความกดดันอะไรที่มาทางคุณ ผมจะแบกรับให้เอง ไม่ต้องกังวลคุณทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุด เพราะเส้นทางการเดินทางคุณเพื่อแสวงหาความยุติธรรมหาธรรมนั้น ยังต้องไปอีกไกลพอสมควร คุณสบายใจได้พวกเราทุกคนให้กำลังใจและ พี่น้องประชาชนเป็นล้านล้านคนก็ให้กำลังใจ ตอนนี้เนี่ย ถ้าจะถามความคืบหน้าของผมจากเรื่องนี้ เท่าที่มีการพูดคุยกับหลายๆคน แล้วคุยในเชิงลึก จากประสบการณ์ของผมเองท่านผู้ชมครับสามารถสรุปได้ และผมเชื่อว่าไม่ผิดเลยท่านผู้ชม คือแผลขาขวาของข้างในของแตงโมเกิดบนบก แตงโมโดนทำร้ายบนบก หลังจากนั้นอาจจะมีการบันดาลโทสะ โกรธ เพราะคนที่ฆ่าแตงโมนั้นติดยา เลยจับกดน้ำตื้นเสียชีวิต ถึงมีโคลนเต็มปอด เมื่อแน่ใจว่าตายแล้ว ก็เลยมีการทำรอยถลอกบ้างๆเพื่อเป็นการอำพรางให้เชื่อว่า แตงโมเสียชีวิตจากใบพัดเรือ แต่ทำไม่เนียน เพราะคนทำขาดความรู้ว่าลักษณะใบพัดเรือนี้ ถ้าทำให้เกิดแผลแต่ละแผล มันจะต้องห่างกัน16เซนติเมตร แต่แผลที่ทำปลอมขึ้นมาห่างแค่2เซนเอง นะฮะทำไม่เป็น ก็อำพรางด้วยการโยนศพลงน้ำ นะฮะ นี่แค่ส่วนหนึ่ง ถ้าผมอยากตามเรื่องแตงโมนะฮะ อย่าพลาดอาจารย์ปานเทพในรายการ New Sound ทุกวันอังคารกับวันศุกร์ เวลา 6:30 นถึง 2 ทุ่มท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมว่าโทรศัพท์แตงโมตอนนี้ อยู่ในมือของDSIแล้ว เอาล่ะผมจะเล่าอะไรบางอย่างเบื้องลึก นะขออนุญาตทานน้ำนิดนึงนะครับ มีคนสนใจเรื่องแตงโมไหมเนี่ย
มีครับ
ท่านผู้ชมครับ หลายคนอยากรู้ใช่ไหมในโทรศัพท์มีอะไร ผมจะเล่าเบื้องหลังให้ฟังก็ได้ คือบางแจ็ค คนที่เอาโทรศัพท์มาให้อาจารย์ธวัชชัยที่ชิคาโก เขาได้เห็นข้อมูลการพูดคุยของนักการเมืองหลายคนในโทรศัพท์มือถือ ของแตงโม ที่โทรมาข่มขู่ แบล็กเมย์ให้แตงโมทำโน่นทำนี่ ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและโหดร้ายมาก นักการเมืองบางคน ที่ชอบอ้างว่า มึงรู้หรือเปล่าพ่อกูคือใคร มีการส่งข้อความมาให้แตงโม ช่วยแก้ผ้าแล้วถ่ายรูปแก้ผ้าไปให้ดูหน่อย นี่หลักฐานมี บางแจ็คเก็บข้อมูลที่เอาจากเครื่องของแตงโมไว้ในคือข้อมูลที่เขาไว้ที่ iCloud ทีนี้ iCloud เนี่ยแต่เดิมเนี่ย มันมี password บางแจ็คเนี่ย คม เหลี่ยม เปลี่ยน password หมดเลย เพื่อความปลอดภัยโดยไม่บอกใครเลยว่าเขาเปลี่ยน password พอโทรศัพท์มาถึงเมืองไทยตอนเช้าวันนั้น ท่านผู้ชมรู้ไหมถึงเลยนะ มีคนบางคนใช้ iPad พยายามแอบเข้า iCloud ของบังแจ็ค โดยใช้ password อันเก่า เข้าไปทำไมท่านผู้ชม อีหานี่เข้าไปเพื่อที่จะลบ ข้อมูลบังแจ็คหมดเลย โทษนะท่านผู้ชมผมใช้คำว่าอีหาคงเดาออกแล้วมั้งว่าใคร ยายผมเอ่ยชื่อนะฮะ อีนี่รู้ข้อมูลดีรู้ว่ามีอะไรที่ชั่วๆอยู่ในนั้น ปรากฏว่าพอเข้าไม่ได้ <coughs> ระบบมันก็เลยแจ้งกลับไปที่บังแจ็ค เพื่อขอรหัส OTP One Time Password แล้ว iPhone มันจะขึ้นชื่อเครื่องเจ้าของด้วยว่า ใครเป็นคนพยายาม เข้า iCloud ของน้องแตงโมนี่เห็นไหมจับได้โป๊ะแล้วท่านผู้ชม เครื่อง iPad ของคนที่แอบเข้าคือ เครื่องของหนึ่งในแก๊งคนบนเรือ ผมไม่บอกแล้วกันชื่ออะไร แต่ระบุชื่อชัดเลย พอเจ้าของเครื่องรู้ตัวก็เลยตกใจรีบปิดเครื่องก็เลยโป๊ะแตกเลยว่า ไอ้คนคนนี้ อีหาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ลบข้อมูลลับๆของแตงโม ท่านผู้ชมครับ นี่แค่ส่วนเดียวนะ อยากตามเรื่องแตงโมอย่าพลาดอาจารย์ปานเทพในรายการนิวส์ ท่านผู้ชมรู้หรือเปล่า คดีดีแตงโมเนี่ย แม้เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุด ตั้งแต่เคยมีคดีมาในประเทศไทย เพราะมันเกี่ยวพันคนเกี่ยวพันกันไปหลายส่วนเลยทั้งพิธีกรรายการทั้งทนายความ ทั้งกลุ่มคนที่ ทำแพลตฟอร์มต่างๆที่พยายามที่จะสัมภาษณ์ไอ้คนฝั่งตรงข้ามแตงโม เพื่อกลบข่าวเพื่อช่วยไอ้คนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าแตงโม ยายผมเอ่ยชื่อแล้วผมรู้แม่งหมดแล้ว นะฮะ คน200คนมีนักการเมืองมีตำรวจมีอัยการ มีเซเลบ มีบรรดาทนายบางคนมีพิธีกรที่โด่งดังบางคน โอ้โหท่านผู้ชมแม่งเป็นเครือข่ายประมาณ200คน นับจำนวนแล้ว200คนเรื่องนี้แม่งใหญ่ชิบหายเลยท่านผู้ชม แต่ถ้าน้องแตงโมยังมี วิญญาณอยู่ซึ่งผมเชื่อว่ายังอยู่ ผมให้คำมั่นสัญญาและปานเทพให้สัญญาว่า เราจะไปให้สุดซอย เราไม่ถอยอย่างเด็ดขาด แล้วคอยดูก็แล้วกันว่า ข้อมูลมันจะค่อยหลุดมาทีละอย่างทีละอย่างแล้ว ตอนนี้ไอ้คนบนเรือกินไม่ได้นอนไม่หลับ คนบางคนใช้ iPad จะเข้าไปใน iCloud ข้อมูลโทรศัพท์แตงโมแต่เสือกเข้าไม่ได้เพราะบางแจ็คมันเปลี่ยน password ตกกระจาย เพราะเวลามันเข้าไม่ได้เขาต้องแจ้งไปที่เจ้าของ password ใหม่ ให้ส่ง OTP ไป เราก็เลยรู้เลยว่าไอ้คนที่ใช้ iPad มาเนี่ย มันคือใคร ทำไมไม่ใช้ iPad ล่ะเพราะ iPad นั้นเสือกเป็นของลูกมัน แต่ผมไม่พูดแล้วกันนะ ว่าใครซื้อ iPad ให้ลูกมัน โทษนะฮะอีห่ามึงรู้ไว้ด้วยว่าทุกคนก็รู้แล้วมึงคือใคร ท่านผู้ชมครับวันนี้ดูเดือดหน่อย ดูเดือดมากจริงๆ ก็ ท่านผู้ชมเคยมีลูกไหม ถ้าลูกท่านผู้ชมมากวนใจท่านผู้ชมทุกวันเลยพ่อ หนูสงสัยว่าหนูจะท้อง ไอ้พ่อก็บอกว่าไร้สาระไปนอนเถอะ วันที่สองมาอีกแล้ว พ่อ สงสัยหนูท้องแน่ๆพ่อก็บอกว่า บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปสนใจไปนอนเถอะ วันที่สามมาพูดเหมือนเดิมไอ้พ่อโกรธ พอไว้บอกสักกี่ครั้งละสมหมายไปนอนซะ
เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้าง ดาบนี้คืนสนอง